อืม
Duke I C K I
Day
D C
เซเลย
C In May
อืม Day
Day Sail
อืม
In
ค่ะ
the Bay.
ค่ะ สู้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 อ่ะต่อต่อต่อ
อันนี้เหรอ
ค่ะอันนั้นแหละ
ขออะค่ะ I
ไม่ใช่ไม่ใช่
I
ไม่ใช่ I I กับ N ออกเสียงว่าอะไร I N อ่านว่า
I
ตัว I ออกเสียงอะไรคะ
E
อืม N ออกเสียงอะไร
N
อ่านว่า
In
ชี้ด้วยค่ะชี้ด้วย
In the
ตอบอ่าฮะเสืออะไรอ่ะนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆนะนั่งดีๆนะแม่ขออนุญาตถ่ายอ่ะเสืออะไรเสืออะไร
เสิร์
เสืออะไรอ่านค่ะอ่านค่ะ
เสิร์
อ่านค่ะลูก
เสิร์อาซา
เนอะเซอร์แล้วก็ตัว U ออกเสียงอะไร U ออกเสียงอะไร U ออกโอเค
อะ
N ออกเสียงอะไรคะ
เน
อ่านว่า
เซ
U N อ่านว่า
ฮะ U N
U ใช่ U ออกเสียงอะไร
อะ
N ออกเสียง
เน
อ่านว่า
อะ
อ่านว่ารวมเป็นเสียงสั้นๆสิ
อะ
อะอะเนอะอ่านว่า
อะ
อะเนอะหืมอะเนอะอ่านว่าอะไรคะฮะอะเนอะเอาน้องลากเสียงสิอ่าน
สืออันซัน
โอเคเก่งมาก
นี่ไอซัน
ต่อไปค่ะต่อไปสั้นแล้วอะไร
เดอะ
ไม่ก่อนเดอะสิก่อนเดอะอ่านว่าอะไร
And
แล้วก็ต่อไป
the
ค่ะ ต่อไปนั่งดีๆค่ะ
<laughs>
ต่อไปตั้งใจอ่านเร็วนิดนึงช้าจังเลย
R N R A N rain
เก่งมาก ต่อไป
rainy rain
ค่ะ ต่อไป day ค่ะ ต่อไป day
day นี่เหรอ
จ้าข้างล่างค่ะ day นั่นแหละ
นี่
นั่นแหละ
นี่
ชี้ด้วยค่ะ ชี้ด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะ
D
ชี้ด้วย ต่อไปเสืออะไรคะ เสืออะไร เสืออะไร นั่นแหละคำนั้นแหละ
Sail
เอาพูดดังๆให้เพื่อนได้ยินเสียงชัดๆสิ
Sail
เซอะไรนะ
Sail
เซเหรอใช่ไหม ต่อไปคำว่าอะไร
In
ต่อไปค่ะ
May
เก่งมาก โอเค ต่อไป
I C K
เก่งมาก
I C Duke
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 The อะไร
The Oak Duke
เก่งมาก ต่อไป They walk
They walk The Un June
ไม่ค่ะ walk เสร็จแล้วก็ตัวอะไร
The
in อ่านว่า
ฮะ
in อ่านว่า ตัว in I ออกเสียง
ฮะ
I ออกเสียงว่าอะไร
E
โอเค N ออกเสียงว่าอะไร
N
อ่านว่า อะไรคะ
In
in โอเค ต่อไป คำต่อไป
ไหน
คำต่อไปเจอ
นี่เหรอ
เจอ เจอ ข้างหลัง in นะ
จะ ไหน จะ
นั่นโอเค อ่านว่าอะไรคะ
จะ อูนจูน
โอเค ต่อไป
คันยุงกัด
they walk
They walk the
อือหือ
moon
ไม่ใช่หมูค่ะ เมออะไร
Mule
ต่อไป สะกดสิคะ สะกดสิ ถ้าอ่านไม่ได้ต้องสะกดค่ะ
N
ไม่ค่ะ A ออกเสียงอะไร
A
T ออกเสียง
T
อ่านว่า
At
โอเค ต่อไป
5
ไฟออกเสียงชัดๆหน่อย
5 o'clock
ไม่ ไฟออกเสียงชัดๆหน่อย
5 o'clock
ไฟหางเสียงอะไร
5
เออ เก่งมาก เก่งมาก
5 o'clock
โอเค ต่อไปค่ะ
นี่เหรอ
Pull on pull.
ผู้อ่อน The
โอเค ชี้ให้แม่หน่อยค่ะ ชี้ให้แม่
R O P rope
โอเค ต่อไป
N
ไม่ค่ะแม่ตัวอะไรไม่ใช่เหนือนะ ตัวอะไร
H H หรือบรรทัดสุดท้าย H
คือตัว U ออกเสียงอะไรคะ
อะ
M ออกเสียงอะไร
ม
อะเม
เห อัมฮัม
เก่งมาก ต่อไป
ทำเพลง
ต่อไปค่ะ
ฮัมอะ ทูน
เก่งมาก ต่อไป they walk
They walk in
เก่งมาก
June.
เก่งมาก เก่งมากค่ะ โอเค ที่แม่บอกว่า they กับ walk นี่คือน้องยังไม่ได้เรียนคำว่า they เนาะ แล้วคำว่า walk เนี่ยน้องยังไม่ได้เรียน เก่งมาก เก่งมาก บ๊ายบาย